จังหวัดจันทบุรีเป็นแหล่งผลิตทุเรียนที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ นำรายได้เข้าสู่จังหวัดจันทบุรีปีละหลายหมื่นล้านบาท แต่ที่ผ่านมาประสบกับปัญหาทุเรียนด้อยคุณภาพ ทุเรียนอ่อน จากการตัดหรือเก็บเกี่ยวทุเรียนก่อนถึงระยะที่เหมาะสม สร้างความเสียหายต่อระบบตลาด ภาพลักษณ์ ชื่อเสียงและเศรษฐกิจของจังหวัดจันทบุรีเป็นอย่างยิ่ง จังหวัดจันทบุรีจึงได้ออกมาตรการควบคุมและป้องกันทุเรียนอ่อนออกสู่ตลาด เพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติแก่เกษตรกร ผู้ซื้อ ผู้ขาย และผู้บริโภคให้เกิดความเป็นธรรม
มาตรการตรวจก่อนตัด คือมาตรการควบคุมคุณภาพของผลผลิตทุเรียนในสวน เพื่อให้เกษตรกรสามารถตรวจสอบคุณภาพทุเรียนของตนเองว่ามีความแก่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว ด้วยการวิเคราะห์น้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียนก่อนเก็บเกี่ยว ส่งผลให้เกษตรกร มือตัด แผงรับซื้อ และโรงคัดบรรจุ สามารถควบคุมคุณภาพทุเรียนให้ได้มาตรฐาน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของทุเรียนจังหวัดจันทบุรี ให้แก่ผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ
โดยจังหวัดจันทบุรีได้ขับเคลื่อนมาตรการตรวจก่อนตัด ผ่านกลไกบริหารราชการภายในจังหวัด บูรณาการการทำงานเพื่อสร้างการรับรู้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบถึงมาตรการที่ถูกต้องและชัดเจน นำไปสู่ความมีมาตรฐานและคุณภาพของทุเรียนจังหวัดจันทบุรี
หลักการทำงานวงจรการควบคุมคุณภาพ พี ดี ซี เอ Cycle หนึ่ง การวางแผน Plan เพื่อระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ สำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรี สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ หก สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรี อำเภอ มหาวิทยาลัยในพื้นที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สหกรณ์การเกษตรสมาคมผู้ผลิตและผู้ประกอบการส่งออกผลไม้ของจังหวัดจันทบุรี สอง ปฏิบัติตามแผน ดู ฝึกอบรมเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ และเปิดจุดให้บริการการตรวจวิเคราะห์น้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียน โดยการไล่ความชื้น ด้วยเตาอบไมโครเวฟ แล้วนำมาคำนวณหาค่าน้ำหนักแห้งของทุเรียน และด้วยเทคนิค เอ็น ไอ อาร์ เอฟ ที เอ็น ไอ อาร์ Spectroscopy ซึ่งเป็นเทคนิคที่ตรวจวัดคุณสมบัติการดูดกลืนแสงของตัวอย่างในช่วงคลื่น Near Infrared ประมวลผลข้อมูลจากการสั่นของโมเลกุล ทำให้ทราบผลตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียนภายใน ห้า นาที สาม ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน เช็ค มีการรายงานข้อมูลติดตามให้ข้อมูลข่าวสาร to inform รับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆ แบบ Real Time ผ่านระบบบันทึกข้อมูลและมีการใช้แอปพลิเคชันเกษตรแทร็กสำหรับให้ผู้รับบริการสามารถบันทึกข้อมูล จองคิว และออกใบรับรองผลการตรวจผ่านระบบออนไลน์ ประมวลผลการทำงานของแต่ละจุดได้ตลอดเวลา สี่ ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อเนื่อง แอค สรุปรายงานจำนวนเกษตรกร ตัวอย่าง ผลการตรวจเป็นรายวัน เพื่อทราบถึงความก้าวหน้า เป็นข้อมูลในการปรับปรุงการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาตรการตรวจก่อนตัด มีส่วนในการควบคุมคุณภาพทุเรียนจากสวน โดยแต่ละปีสามารถป้องกันทุเรียนอ่อนออกสู่ตลาด คิดเป็นมูลค่าหลายพันล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนตัวอย่างที่ส่งตรวจ สี่พันหกร้อยสามสิบแปด ตัวอย่าง คิดเป็นมูลค่า สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนตัวอย่างที่ส่งตรวจ เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสอง ตัวอย่าง คิดเป็นมูลค่า ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนตัวอย่างที่ส่งตรวจ แปดพันสี่สิบเก้า ตัวอย่าง คิดเป็นมูลค่า แปดพันห้าสิบห้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนตัวอย่างที่ส่งตรวจ สี่พันหกร้อยหกสิบสอง ตัวอย่าง คิดเป็นมูลค่า สามพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ยังขยายผลมาตรการตรวจก่อนตัดให้ครอบคลุมพื้นที่ปลูกทุเรียนในประเทศไทย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านคุณภาพของทุเรียนไทย จากการดำเนินงานตามมาตรการดังกล่าว ก่อให้เกิดเครือข่ายการทำงานร่วมกัน ที่ตระหนักรู้ถึงปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้น เกษตรกรตระหนักรู้ถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้น และให้ความสำคัญกับคุณภาพผลผลิต เพื่อให้จังหวัดจันทบุรี เป็นเมืองแห่งทุเรียนคุณภาพที่ทั่วโลกยอมรับ เกษตรกรมีรายได้ ประชาชนยิ้มได้ และมีความเป็นอยู่ที่ดี สมกับคำว่า สุขทุกวันที่จันทบุรี